สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับสู่กลุ่ม Connect ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่เข้าร่วมกับเราเป็นครั้งแรกนะครับและเราก็หวังว่านะครับในขณะที่เราเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันพี่น้องจะได้ความรู้มากขึ้นในพระคัมภีร์และเราจะเจริญเติบโตทางฝ่ายจิตวิญญาณของเรามากขึ้นเมื่อเราเจอการทดลองเนี่ยเราสามารถฝ่าฟันไปได้เมื่อเราเกิดความสงสัยเนี่ยเราสามารถไว้วางใจและยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าจากพระคำของพระองค์ได้ วันนี้นะครับเราจะเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ เรารู้ว่าเนี่ยไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าวัยชรานะครับวัยกลางคนเนี่ยเราทุกคนล้วนแต่มีความสัมพันธ์ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกับคนที่บ้านที่ทำงานหรือว่าที่ใดก็ตามที่ตลาดที่ห้างสรรพสินค้าบางทีเรามีความสัมพันธ์เหล่านั้นกับเพื่อนมนุษย์บนโลกนี้ทีนี้เนี่ย ผมอยากจะ กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คู่แรกนะครับอาดัมและเอวา หลังจากที่พระเจ้าได้สร้างโลกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรดานก แล้วก็สัตว์ป่าทั้งหลายนะครับได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าก็ได้สร้างมนุษย์คู่แรกคืออาดัมและก็เอวาและพระเจ้าให้เขานะครับอยู่ในสวนที่สวนเอเดน ทุกวันนะครับเป็นประจำเนี่ยพระเจ้าจะเข้ามาและมาคุยกับอาดัมและเอวาอยู่เป็นประจำทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับพระเจ้านะครับ เสร็จแล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย งูนะครับพระคัมภีร์บอกว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดกว่าสัตว์อื่นในช่วงสมัยนั้นนะครับแล้วก็เนี่ยงูน่ะก็ได้มาชวนเอวาคุย ก็มาทำความรู้จักเอวาแล้วคุยไปคุยมาจนในที่สุดเนี่ย เอวาก็เรียกว่าเหมือนกับเริ่มเกิดความสนิทสนมกับงูเนี่ยงูมันก็เลยเริ่มยิงคำถามที่มันยากขึ้นนะครับทำให้เอวาเนี่ยเริ่มเกิดความสงสัยในตัวของพระเจ้าเองนะครับงูเลยถามเอวาว่าอืมถามหน่อยสิจริงไหมที่พระเจ้าตรัสว่าอย่ากินผลไม้จากต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้ นะครับเอวานะครับตอบพระเจ้าว่า เอวานะครับตอบงูว่าพระเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยพระเจ้านะบอกว่าเราสามารถกินผลไม้ทุก จากทุกต้นบนในในสวนเอเดนนี้ได้ยกเว้นนะครับต้นที่อยู่กลางสวนเท่านั้นที่เราไม่สามารถรับประทานได้ เพราะว่าเนี่ยถ้าวันใดที่เรารับประทานไปแล้วนะครับเราก็จะตาย เสร็จแล้วเนี่ยงูนะก็เลยตอบบอกไปว่าไม่จริงหรอก กินไปแล้วเนี่ยเจ้าจะไม่ตายแต่รู้ไหมว่าถ้าเจ้ากินไปแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ย ก็จะฉลาดเหมือนพระเจ้านะครับเจ้าก็จะรู้ดีรู้ชั่วเหมือนพระเจ้า เมื่อเอวานะครับฟังคำพูดของงูเนี่ย มันก็ทำให้เอวาคิด แล้วก็ทำให้เอวาเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าที่พระเจ้าเนี่ยเก็บอะไรบางอย่างไว้ไม่อยากให้เรารู้ทั้งหมดหรือว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรา เป็นเหมือนพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีความสุขพระเจ้าไม่ต้องการอย่างนั้นเอวาก็เกิดความสงสัยมากมายในที่สุดความอยากรู้มันมีค่อนข้างจะมากทำให้เอวาเลยไปหยิบไปเผลอหยิบ ผลไม้มาแล้วก็รับประทานไป เมื่อเอวารับประทานผลไม้นี้เสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ส่งผลไม้นี้ให้กับอาดัมสามีของเธอรับประทานด้วย เมื่อทั้งสองคนนะครับกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตาของเขาก็สว่างขึ้นนะครับทันใดนั้นเนี่ยเขาก็รู้ตัวว่าทั้งสองคนกำลังเปลือยกายอยู่นะครับไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า ก็ได้เกิดความอับอายว่าเฮ้ยเราไม่ได้ เราไม่เคยสวมใส่เสื้อผ้าเลยเนี่ยแต่ตอนนี้เรารู้แล้วตาของเราถูกเปิดแล้วเพราะว่าเราได้กินผลไม้นี้ เขาก็เลยรีบนะครับไปหาใบไม้นะครับมาปกปิดร่างกายของตัวเองนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มนุษย์เราเรียกว่ากระทำความบาป พระคัมภีร์บอกว่าการทำบาปคือการที่เราไม่เชื่อฟัง อาดัมและเอวาเนี่ยตัดสินใจนะครับไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่า ไปทำไมครับไปฟังเสียงของงูแทนนะครับทำให้เขาถูกงูหลอกลวง แล้วก็เนี่ย มันทำให้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะครับได้ถูกแยกออกไปนะครับจากที่พระเจ้าเคยเข้ามาหาอาดัมและเอวาเป็นประจำและพูดคุยกับเขาอยู่เนี่ยทำให้พระเจ้าไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับมนุษย์เราได้เอาบาปเนี่ยมาคั่นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับจนในที่สุดเนี่ย พระเจ้าเนี่ยจึงให้พระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกใบนี้นะครับยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่บาปความผิดของเรานะครับหนึ่งคนนะครับที่นำความบาปเข้ามาในสู่ในโลกนี้นะครับคนชอบธรรมหนึ่งคนนะครับก็สามารถที่จะลบล้างความบาปของ ของมนุษยชาติไปได้นะครับจากนะครับพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ที่ลงมาไถ่ความผิดบาปของเราบนโลกใบนี้นะครับ เราเห็นได้ว่าเนี่ย งูนะครับได้หลอกลวงเอวาใส่ความคิดผิดๆทำให้เอวาเนี่ยเกิดความสงสัย มันเริ่มยิงคำถามว่าจริงหรือ จริงหรือที่พระเจ้าบอกอย่างนี้ จริงหรือที่พระเจ้าบอกว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ได้จริงไหมอ่ะลองคิดดูดีๆอ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมารก็ยังใช้เทคนิคเดิมๆในการหลอกลวงมนุษย์อยู่นะครับว่าเชื่อฟังพระเจ้าแล้วจะมีความสุขจริงหรือ จะไม่มีการทะเลาะกันเลยจริงหรือ เชื่อพระเจ้าแล้วคุณอาจจะพลาดความสนุกสนานที่อยู่บนโลกใบนี้จริงหรือเปล่า เชื่อพระเจ้าแล้วจะมีเงินไม่พอใช้เพราะว่าเดี๋ยวคุณไปโบสถ์แล้วจะต้องเริ่มถวายสิบลดนะ เมื่อถวายสิบลดแล้วเนี่ยเงินก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีพอใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือเปล่านะครับมารซาตานพยายามใช้ความ เทคนิคเดิมๆนะครับในการทำให้มนุษย์เราเกิดความสงสัยความดีของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่มนุษย์เรา นะครับบางคนอาจจะคิดว่ากลัวว่าเวลามารู้จักพระเจ้าแล้วเราจะมีชีวิตวัยรุ่นที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปเราจะไม่สามารถนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนเราไม่สามารถสนุกสนานกับเพื่อนๆของเราได้นะครับมันพยายามทำให้คุณเนี่ยเกิดความสงสัยนะครับว่า ถ้าเกิดเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารักงานอดิเรกของเราเนี่ยเราจะยังทำมันได้อยู่หรือเปล่านะครับ การที่เรารู้จักใครบางคนนะครับแล้วเราเชื่อใจไว้ใจเขาได้เนี่ย เรานะครับต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาธรรมชาติของเขาก่อนเช่นเดียวกันนะครับ กับพระเจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้ธรรมชาติของพระเจ้าตัวตนที่แท้จริงของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใครเนี่ยเราก็จะสามารถไว้วางใจเขาได้อย่างเต็มที่นะครับและไม่มีใครสามารถมาหลอกลวงเราได้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ดี พระเจ้า ไม่ไม่ชอบเราพระเจ้านะพยายามลงโทษคนที่มีความความผิดบาปพระเจ้าทำโน้นไม่ดีทำนั่นไม่ดีพระเจ้าไม่รักษาคุณถ้าเกิดว่าเรารู้ธรรมชาติตัวตนของพระเจ้าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมารซาตานก็จะไม่สามารถหลอกลวงเราได้ให้หลง ออกจากทางของพระเจ้าหรือหลงไปทำความบาปได้ นะครับ เรารู้นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้แต่ไม่ได้เป็น ไม่ได้รักเราเท่านั้นแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นความรักด้วย เนี่ยเป็นสิ่งที่สมบูรณ์มากพระองค์ไม่เพียงแต่รักมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เท่านั้นแต่พระองค์เป็นความรักด้วยพระเจ้าต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเราทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ พระเจ้าต้องการรู้จักเราทุกคนนะครับต้องการพูดคุยสนิทสนมกับ กับเราต้องการที่จะเป็นเพื่อนกับเรา นะครับดังนั้นน่ะหากว่าเนี่ยเรานะครับเราขาดเพื่อนนะครับหรือว่าเรารู้สึกเหงาบางครั้งเนี่ยอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าและพระเจ้านะครับจะให้พระวิญญาณของพระองค์เข้ามาสถิตและสัมผัสอยู่กับเรานะครับเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติตัวตนของพระเจ้า ดี เอ็น เอ ของพระเจ้านะครับไม่มีใครสามารถทำให้เราสงสัยหรือหลอกเราได้นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระพระพระเจ้าที่ไม่ดีนะครับเราไม่ควรเชื่อพระเจ้าเพราะว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่านะครับ พูดถึงความสัมพันธ์เนี่ยนะครับเรารู้ดีว่าความสัมพันธ์เกิดขึ้นจากคนสองคน ความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนคนเดียวเท่านั้นแต่มันเกิดจากคนสองคนเนี่ยมีการพูดคุยกันมีการ ใช้เวลาร่วมกันนะครับอาจจะกินข้าวด้วยกันถ้าเรามีเพื่อนอาจจะไปเดินเล่นไปตลาดไปเดินห้างไปดูหนังด้วยกันไปทำอะไรด้วยกันสนุกสนานด้วยกันเช่นเดียวกันพระเจ้าต้องประสงค์ ความสัมพันธ์กับเราที่ว่าเมื่อเราไปที่ไหนทุกคนทุกแห่งพระองค์สามารถอยู่กับเราและพูดคุยกับเราได้มีความสัมพันธ์รู้จักเราเป็นการส่วนตัวและเรารู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัวนะครับตัวอย่างนะครับหากผมนะครับไม่เคยใช้เวลากับลูกๆทั้งสามคนเลยเนี่ยผมก็จะไม่รู้ว่า ลูกคนโตชอบอะไรคนกลางชอบอะไรคนเล็กชอบอะไรแต่ว่าเพราะว่าเรามีโอกาสใช้เวลาด้วยกันอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยผมรู้ดีว่าลูกคนโตนะครับเขาชอบเล่นวิดีโอเกมเขาชอบเล่นคีย์บอร์ด ส่วนลูกคนกลางนะครับเขาชอบ ตีแบดมินตันเขาชอบทำขนมเค้กส่วนลูกคนเล็กนะครับ เป็นคนร่าเริงนะครับเป็นคนสนุกสนานนะครับชอบนะครับเต้น บีบอยชอบทำชอบร้องเพลงเนี่ยเมื่อเรามีความสัมพันธ์เนี่ยครับกับใครเนี่ยเราก็จะรู้จักคนนั้นและเราก็จะเริ่มไว้ใจคนนั้น ดังนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะถามพี่น้องว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องกับพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่น้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าหรือเปล่าพี่น้องใช้เวลาพูดคุยกับพระเจ้ามากน้อยเพียงไรเพื่อว่าเมื่อเราเจอการทดลองเมื่อเรามีคำถามสงสัยเกิดขึ้นในสมองของเราเมื่อมารพยายามใส่ความคิดที่ไม่ดีให้กับเราเรื่องของพระเจ้าว่าอย่าไปเชื่อพระเจ้าเลยอย่าอธิษฐานเลยอธิษฐานไปก็ไม่ได้รับการรักษาหรอกอธิษฐานไปเนี่ยธุรกิจของคุณก็จะไม่ดีขึ้นหรอกมันนะครับจะใส่ สิ่งความคิดไม่ดีต่างๆให้กับเรามากมายแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าเนี่ย ไม่มีสิ่งใดสามารถดึงเราออกได้ขาดจากพระสัญญาของพระเจ้าได้นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าความการที่เรามีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งเข้มแข็งกับพระเจ้าเนี่ยเรามีแต่ประโยชน์ เรามีแต่ได้กับได้ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพี่น้องสามารถไว้ใจพระเจ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ให้เรานะครับสละเวลาของเราให้กับพระเจ้าบ้าง ใช้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าให้แน่นแฟ้นนะครับให้เรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับพระเจ้ารู้จักพี่น้องเป็นการส่วนตัวแล้วแต่พี่น้องรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวหรือยัง ดังนั้นนะครับผมอยากจะฝากในวันนี้ว่าพี่น้อง ให้เรานะครับยึดมั่นแล้วก็ในพระสัญญาของพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระเจ้า แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับเราว่า ถ้าเกิดว่าพี่น้องทำอย่างนั้นได้ผมเชื่อและรับประกันได้เลยว่าพระพรของพระเจ้าเนี่ยจะไหลล้นเข้ามาในชีวิตของพี่น้องทั้งครอบครัวของเราสุขภาพของเราร่างกายของเราการเงินของเรานะครับพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ดูแลประทานสติปัญญาให้กับเราในวันนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องมีโอกาสได้พูดคุยกันในวันนี้ถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วก็ให้เราก้มศีรษะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้ามนุษย์คู่แรกอาดัมและเอวากับพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีและพระเจ้าไม่ประสงค์ให้สิ่งที่ไม่ดีให้กับมนุษย์คนหนึ่งคนใดในโลกนี้เลยพระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์เจ้าค่ะทุกครั้งที่เรา เอ่ยปากอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ทรงฟังเสียงของเราและพระเจ้าขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านั้นพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆพัฒนาศักยภาพของเราขึ้นเรื่อยๆอธิษฐานทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วพบกันใหม่ใน คอนเนคกรุ๊ปครั้งต่อไป